การกินข้าวเหนียวเปียกนะคะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ข้าวเหนียวเปียก คือข้าวเหนียวเปียกเนี่ยพี่จุ๋มก็ไม่ได้ทำแบบหวานมันจัดอะไรอะนะคะก็หวานปะแล่มปะแล่ม ใช้ซูคราโรสค่ะแล้วเราก็อาจจะเอา ส้มมากินด้วยจะได้วิตามินซีนะคะก็เอามาตกแต่งนิดหน่อย นะคะ ให้เกิดความสุนทรีในการกิน นะคะแล้วสีมันสวยดีนะคะ อันนี้มันก็มีข้าวโพดมี ลำไยนะคะเป็นข้าวเหนียวเปียกลำไย เนี่ยค่ะ หนึ่งลูกพี่ว่าหนึ่งลูกก็ คงจะพอนะถ้าไม่พอก็อีกลูกนึงก็ได้ ผลไม้เราทานได้ ก็ส้มมันก็เป็นวิตามินซีนะคะเดทนี่มันก็สองลูกก็พอเพราะมันจะช่วยให้หวานอีกหน่อยนะคะ เดทนี่มันเป็นอาหารซึ่งมี แร่ธาตุวิตามิน mineral ด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นรอมฎอนคนมุสลิมชอบกินเดทค่ะ เดทนี่มีคุณค่าทางอาหารมาก เขาใช้ ในการ กินในทะเลทรายอะนะคะแล้วอยู่รอดได้ นะคะ ส่วนมากก็ปลูกในอิสราเอล ในปาเลสไตน์ เพราะอากาศร้อนๆนะคะ คนไทยจะถูกจ้างให้ไปดู สวน เดทค่ะ สวยไหมฮะเนี่ยค่ะแล้วเราเดี๋ยวพี่จุ๋มจะไปทานนะคะวันนี้ก็มี กินข้าวกับแกง ปลานะคะ ผัดพริกปลาแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวกินขนมหวาน ขนมหวานซึ่งไม่ได้หวานจากน้ำตาลนะคะหวานจากเดทแล้วก็หวานจากซูคราโรสโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะข้าวเหนียวเปียกใส่ ลำไย หวานพอแล้วค่ะลำไยโอเคนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ